สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราสองคน ก็จะไปกันที่
Castellammare di Stabia
วันนี้คือเรามีแค่เราสองคนเพราะว่า ชูไม่อยู่ ชูไปโมร็อกโก
ไป มาร็อกโกยังไม่กลับมา
ยังไม่กลับมา
กลับมาวันนี้ไหมน่าจะกลับมาวันนี้
ใช่ใช่วันนี้สามสิบเหลือเราสองคน และคนไทยไงถ้าทำมองเป็นภาษาไทย
คนไทย ทำ vlog ได้
ใช่
ตอนทำ vlog กับชูเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ ตอนนี้เราได้ทำการถึงสตาเบียกันแล้วนะคะ เย้
มีป้ายตรงนั้นนะไปถ่ายป้าย
เดี๋ยวไปถ่ายป้ายกันเถอะ
รถไฟนี่ไป ร้อนนะ
เราก็ได้ทำการถึงแล้ว แต่ว่าเหมือนจะมีสิ่งที่เราคิดไม่ถึงเกิดขึ้น
มันคือสถานที่ที่เราเห็นในรูป
ใช่ แกรู้ไหมว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบการมาอิตาลีครั้งนี้เหมือนเป็นพี่ฟาโรส
คืออะไร
คือไปที่ไหนก็จะฝนตก ไม่ก็ปิด ไม่ก็พังอยู่แค่เนี้ย แม่งฟาโรสฟาโรสเวอร์ชันเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนชัดๆอุ้ยแต่คนคนเยอะอยู่นะเดี๋ยวไปดูกันเถอะ
โปร ปุ๋ยโดน
อันนี้นะคะเราก็ได้เดินตรงมาตรงทะเลอุ๊ยมีนกเต็มไปหมดเลย แล้วแบบวันนี้เราเลือกในวันที่มาแบบดี
อันนี้มันน่าจะเคยเป็นชายหาด
ใช่เพราะมันมีทรายเดี๋ยวพาไปดูมันเป็นทราย หัวเขา
เดี๋ยวเขา
นี่กระเช้าแต่ขึ้นไปข้างบน
เฟรมไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดนะ
เหมือนรอบที่แล้วเลยไปกับชูอะลมแรงอย่างนี้เลย
จริง
แล้วรอบแต่รอบที่แล้วคือแบบขึ้นไปข้างบนใช่ไหมทุกคนสามารถติดตามในได้ในคลิปที่แล้วนะคะ แต่ว่าคลิปที่แล้วก็จะเป็นพูดภาษาอังกฤษเพราะว่าเราไปกับเพื่อนที่เป็นต่างชาติเนาะ
ตรงนี้สวยนะเนี่ย
ใช่ อันนี้คือเวซูวิวนะคะ เป็นภูเขาไฟที่
ดับ
ยังไม่ดับ แล้วทำไมเขาถึงเป็นให้ความสำคัญกันที่นี่คะ นี่
หมายถึงเมืองนี้หรือเวซูวิโอ
ไม่หมายถึงเวซูวิโอ
เป็น ภูเขาไฟ ที่ระเบิด ถล่มเมืองปอมเป
ปอมเปอีอ๋อ
ที่โด่งดัง
อันนี้ที่โด่งดังก็คือ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะพาไปปอมเปอี อันนี้นะคะเราก็
ผมกู
มาแวะกินไอติมนะคะ แล้วว่า สภาพก็คือ นี่นะคะเราเป็น อันนี้เป็นตากล้องมือ
ตากล้องมือใหม่ไม่เคยถ่าย ดูอันนี้ก็ได้
อันนี้นะคะเรากำลังจะไป ขึ้นกระเช้ากันซึ่งเราไม่รู้ว่ามันปิดหรือปิด
กระเช้า เปิด
ไม่ใช่
난 내 가 사 랑 나눈 걸
ยังไม่ถึง ถึงแล้ว
ไม่ใช่นี่มันไม่ใช่เครน
와 발을 맞 출 때
ทีผิดที่ กลับบ้านกันเถอะ
이 렇 게 기 분 좋은 걸
จะกลับแล้วนี่ไงนี่ไง
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปฟูนิเวียแต่ว่าเราไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าเพราะว่า
ไม่รู้ว่าปิดหรือไม่ปิด
ใช่ ตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้ random ร้านอาหารมาอยู่ที่ร้านอาหารซีฟู้ดแห่งหนึ่ง ได้สั่ง อันนี้ ก็คือ calamari fritta หรือว่า frittura calamari แล้วก็ของแทนเป็น
Catch of the day เป็น
แบบเมนูที่เขาทำให้
เมนูเฉพาะวันนี้เท่านั้นที่ชาวประมงน่าจะตกได้วันนี้
เราได้สั่งหอยนางรมมาแล้ว อยากลองชิม อยากรู้ว่ามันอร่อยเท่าที่ไทยหรือเปล่า
เป็นไงครับ
หนึ่งกำลังชิม
ไม่หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
คำแรกเข้าไปอ่ะ คือแปลกๆอุ้ยแต่หวานหวานมากอยากกินอีกสักชิ้นเลยอ่ะ กินไหมวะไม่เอารอบหน้าดีกว่าเนาะวันนี้พอแล้วไม่มีตังค์
เอาอีกเหรอ
จน อร่อยมาก ชาว
ดาว
ชาวเบลล่า
เขาไม่เป็นได้
เขาเขาชมนี่ด้วยว่านี่สวย นี่นี่แบบถือกล้องเฉยๆนะ เราจะไปเจอกันในนาโปลีต่อแล้วเราจะรู้ว่านาโปลีไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิด
บาย
หนึ่งสองสาม ทุกคนตอนนี้เราได้ทำงานมาถึง นาโปลีที่แปลว่านาโปลีจริงๆเรียบเย
นาโปลีแกรู้ไหมมาจากคำว่าอะไร
่ ไม่รู้
เนียโปลิสแปลว่าเมืองใหม่ภาษาอังกฤษ
แสดงว่าที่นี่คือเมืองใหม่
สำหรับคนกรีกเมื่อประมาณ
อ่า
สองพัน ปีที่แล้ว
มากับแทนเราจะได้ความรู้ทุกเรื่องที่เป็นประวัติศาสตร์และสังคม นี่เรากำลังจะมาทำ vlog ไม่ใช่ vlog คลิปให้แทนเดี๋ยวทุกคนไปสามารถติดตามได้ที่ช่องของแทนนะคะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้แปะปึ้ง
Politics โอเค เก่งมากขอบคุณครับ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่เอ่ม
Stazione Napoli
เชนทราใช่เรากำลังจะเดินทางไปโทเลโดแล้วแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่ง
Piazza Garibaldi
แล้วลันตาต้องกลับบ้านก่อนทุ่มครึ่งเพราะฉะนั้นเราเหลือเวลาแค่สองชั่วโมงในการไปซื้อของแล้วกลับ
บันไดเลื่อนแบบแน่น
เราอยู่กันที่เวโทเลโด เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างที่จะ popular ที่สุดใน Napoli อิตาลี
โทเลโดเป็นภาษาสเปน
แปลว่า
ก็ไม่รู้
นะ
ไป search
ใช่ เดี๋ยวเราจะไป search แล้วเราจะมาพูดให้ฟัง ถ้าเราไม่ได้มาพูด แปลว่าเราไม่ได้ไป search ค่ะ
แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมไป search กันเอาเอง
ใช่ อย่าเชื่อความรู้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ซื้อเสื้อผ้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะกลับเมืองใครเมืองมัน